มาค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาฮอดบ้านแล้ว ล้างเห็ดล้างหาวแล้ว แกงเห็ดนะคะ ใส่ปลา ใส่สายบัว ใส่ผัก มะเนืองเทิงเทือใส่กันเลยพี่น้อง หิวข้าวแล้วพี่น้อง มากินข้าวกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ แกงเห็ดอีกก่อน พี่น้อง ถ้วยบักใหญ่พี่น้องเลย โอ้ย พี่น้องเพิ่นนำฉันดอกเนาะ มันถ้วยใหญ่แฮงโพดพี่ค่ะ พี่ค่ะ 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 เอามา ลงมือกันพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อ หิวข้าวแล้ว เอา เดี๋ยวนี้เห็ดเกิดพี่น้อง นำป่าบ่อึด ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดช่วงนี้ต้องเข้าป่าเนาะค่ะ รับรองบ่มีพลาดเด้อค่ะเด้อ ได้กินเห็ดแน่นอน เอา ให้พี่น้องเห็นนำแน่ เห็นว่าก็ได้เนาะ กินอยู่ผู้เดียว นั่น อยู่บ่ล่ะ เอา โอเค อ่ะ มา แกงปลายางชิ้นโตๆ ค่ะที่รัก พาพี่น้องไปเก็บเห็ดเก็บหาว ออกจากป่าเห็ดเฮาก็มากินข้าวซั่นตั๊วเนาะค่ะ อ่ะ ผัก ชอบกินผักเยอะๆ อร่อยเชียว พี่น้องบ่เห็นนำมันบ่แซ่บ แม่นบ่ โอ้ย เห็นแต่ฉันผู้เดียวมันบ่แซ่บ มาลุกนี่ ลุกผู้เดียวนี่แหละ แต่นายให้ เอา แกงแซ่บๆ พี่น้อง แกงสายบัว ใส่ทั้งเห็ด ใส่ทั้งผัก ใส่ทั้งปลา ไม่เมื่อย แซ่บอยู่ค่ะ ทั้งนึ่งเห็ด อ๋อ พอไปผู้ขาก็ปวดแขน 3 นาทีแล้วเตี๋ย ไปแล้วค่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อ เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อเราจะไม่ได้พลาดคลิปหน้าของยายกรนะคะ ทุกคน เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ